เรื่องเล่าผี ตอน
เจ้าที่คลองชล สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อโบนัส อายุ 20 ปี บ้านเราอยู่ที่ตำบลแห่งหนึ่ง ในอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ และเรื่องราวที่จะเล่านี้ ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราเพิ่งจะอายุได้ 14 ปี ในช่วงปิดเทอม2ของปีนั้น มันมีอยู่วันหนึ่ง เรากับเพื่อนที่ชื่อแคมป์ได้พากันเอารถมอเตอร์ไซค์ไปล้างที่คลองชลประทานของหมู่บ้าน โดยที่พวกเราไปล้างรถกันช่วงประมาณ 5 โมงเย็น พอพวกเราพากันล้างรถเสร็จแล้วก็ได้ลงเล่นน้ำกันต่อจนถึง 6 โมงเย็น ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วย น้ำในคลองก็ค่อนข้างไหลแรงเอามากๆ แล้วอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงคนพูดข้างๆหูเราว่า
ไปกับยายไหม
เราเองก็รีบมองไปทางต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใคร จนเพื่อนได้พูดกับเราว่า โบนัส เราว่าพากันกลับบ้านเถอะ นี่เย็นแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่จะว่า เราก็ตอบเพื่อนคนนั้นไปว่า โอเค งั้นกลับบ้านกัน จากนั้นพวกเราก็พากันขึ้นมาจากน้ำ แล้วขี่รถกลับบ้าน พอเพื่อนมาส่งเราที่บ้าน เราก็รีบอาบน้ำแต่งตัว พอกินข้าวและทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว ก็เข้าห้องนอน พอรุ่งเช้า เราก็มีอาการไม่สบายหนักมาก แม่เลยพาเราไปหาหมอ ซึ่งหมอก็ได้ให้ยาเรามากิน แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าอาการป่วยไข้ของเราจะทุเลาบรรเทาลงเลย จนกระทั่งผ่านมาได้3 วัน เราก็ยังไม่หายป่วย แล้วในคืนนั้น ยายเราท่านได้ฝันว่า เรากับเพื่อนๆได้ไปยืนรำอยู่ที่คลองชลประทาน บริเวณที่เราไปล้างรถกัน เมื่อช่วงตอนเย็นของวันก่อน อีกทั้งยังมีร้านค้ามากมาย แต่คุณยายไปสะดุดตาตรงที่ว่า ท่านได้มองไปเห็นผู้ชายกับผู้หญิงแก่ๆ ใส่เสื้อสีขาว ดวงตาเป็นสีแดงก่ำ กำลังยืนจ้องเขม็งอยู่ไม่ไกลมากนัก คนอื่นๆที่ยืนรำกัน ต่างก็ทยอยเดินออกไป จนสุดท้ายก็มีเราเพียงคนเดียวที่ยังยืนรำอยู่ตรงนั้น แล้วชายแก่คนดังกล่าวก็พูดขึ้นมาว่า เขาจะเอาเราไปอยู่ด้วย เพราะนางคนนี้สวย อยากให้เราไปเป็นหลานเขา พอยายเราท่านฝันแบบนั้น บวกกับอาการที่เราไม่สบายมา3 วัน คุณยายเลยมาถามเราว่า เอ็งไปทำอะไรมา ทำไมยายถึงได้ฝันแบบนี้ เราก็บอกยายไปว่า เมื่อวันก่อนเรากับเพื่อนได้ไปล้างรถและลงเล่นน้ำกัน แล้วก็มีเสียงคนมาพูดอยู่ข้างๆหูเรา มาชวนเราไปอยู่ด้วย แต่เราก็ไม่ได้พูดตอบกลับเสียงเรียกนั้นไปแต่อย่างใด จนกระทั่งมาถึงตอนเช้าวันอาทิตย์ อาการป่วยไข้ของเราก็เป็นหนักกว่าเดิม เรากินข้าวไม่ได้ อาเจียนออกมาเยอะมาก จนมันผิดปกติ แล้วคุณยายก็พูดขึ้นมาว่า เขาจะเอาเองไปอยู่ด้วย แต่ยายไม่ให้ไป เดี๋ยวยายจะไปที่คลองชลประทานนั้น และจะพาคนเฒ่าคนแก่ไปทำพิธีขอขมาให้ พอยายพูดจบ เราก็พูดขึ้นมาว่า หนูขอไปด้วยได้ไหมคะ ยายก็บอกว่า เองไม่ต้องไป ยายพูดขึ้นมาแค่นี้ แล้วก็นั่งจ้องหน้าเราเงียบๆ พอมาถึงตอนเที่ยง คุณยายก็พาคนเฒ่าคนแก่ไปที่คลองชลประทาน เพื่อทำพิธีขอขมา ซึ่งยายก็ได้มีการบอกกล่าวต่อสิ่งลี้ลับที่อยู่ตรงนั้นว่า พวกท่านทั้งคู่นี้จะมาเอาหลานเราไปไม่ได้ นี่คือหลานของเรา เราดูแลมันได้ เราไม่ให้ แล้วผู้เฒ่าคนหนึ่งที่เขามีอาคมก็ได้สวดคาถาที่เป็นภาษาอะไรไม่รู้ออกมา พอทำพิธีบอกกล่าวขอขมาเสร็จแล้ว อาการป่วยไข้ที่เราเป็นอยู่ก็ค่อยๆทุเลาลง จนหายเป็นปกติในชั่วข้ามคืน เราเองแทบไม่อยากจะเชื่อว่าแค่การไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่นั่น จะทำให้เราหายป่วยได้เร็วขนาดนี้ แล้วยายยังพูดขึ้นอีกว่า ต่อไปก็อย่าไปเล่นที่คลองชลประทานอีกล่ะ ที่นั่นเจ้าที่เขาแรง ซึ่งเราก็รับปากว่าจะไม่ไปที่นั่นอีก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณโบนัสด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ